เก็บผักขี้เหล็กไปแกงใส่หนังควายครับผม ไผบ่มักก็ซ่างเด้อ ผมมัก มักกินแกงขี้เหล็กครับผม ต้มจักสามน้ำ แซ่บๆ หนังกับหนังควายเพิ่นเผาใหม่ๆ เนี่ยครับ ทุบเรียบร้อยแล้ว นี่ นี่เลย ใบยะนางครับ โอ้ สีสุดยอดเลยครับ <coughs> ใบยะนาง สามน้ำ สี่น้ำ หนัง หนัง นี่ โอ้ย แซ่บแซ่บเลย สดบัดนี้
เป๊ปซี่